สวัสดีเด้อจ้ะ เอื้อย Tutaphafan ค่ะ เบิ่งค่ะ เอื้อยถ่ายบรรยากาศอัน อยู่นำถนนนะ เบิ่งค่ะนี่ นี่ ถนนเพิ่นสิโรยเกลือค่ะนี่ เอาเกลือโรยแล้วเพิ่นจั่งเฮอรถแล่นค่ะ คำซั้นรถแล่นบ่ได้ มันลื่น ก็แล่นก็ค่อยๆ เด้อค่ะ ไปไวบ่ได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ เอาเกลือโรย ทางรัฐบาลมันก็เอาเกลือโรย โหยๆ เนาะค่ะเนาะ เอ้ย ก็นะบางอย่างอีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็นำถนนข้างๆ นี่มันก็ เพิ่นก็บ่ได้โรยเด้อค่ะ เพราะว่าก็โรยแต่เฉพาะนำถนนใหญ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็รถแล่นได้หน่อยนึงนี่ค่ะนี่ เพิ่นถึงบอกว่าถ้าบ่จำเป็นบ่เฮอเอาใช้รถสิเนี่ยค่ะ อันนี้เอื้อยแห่งผาน เอื้อยถ่ายให้เบิ่งจ้ะ นี่ มานี่ก็ได้ผ่านย่าง เบิ่งขาวไปหมดเลยค่ะนี่ มาเอ้ยว่าประมาณสัก 2 คืบเด้อค่ะเนอะ ความอันสูงของพันนั้นของอันหิมะตกนี่ อันนี้ก็ยังตกปล่อยๆ อยู่เด้อจ้ะ เบิ่ง ถ่ายน้ำมาเบิ่งเนาะ น้ำนำคลองนี่ เป็นน้ำแข็งหมดเลยจ้ะ บางที่มันก็มีการยิงสเก็ต เอ้ยก็ระวังย่านเอ้ยตกน้ำเนี่ยค่ะ น้ำก็เป็นน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เย็นขนาดเลยค่ะ เอ้า อันนี้ก็เบิ่งหลายๆ บรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ พาย่างนำหิมะ เบิ่งน้ำนำลำคลองเป็นน้ำแข็ง เอ้า ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า